มาตามแนวทางรัฐบาลกันเลยนะคะ ใบแรกเป็นพรายกระซิบมาหวยจะออกตัวเก่าเด้อ พี่ท่านหนึ่งถามว่าเป็นพิกัดไหนแล้วก็เป็นของงวดไหน พี่จุของเจ้าของเจ้าบอกว่าเป็นบนนะคะ เป็นพิกัดบนงวดล่าสุดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นหกเก้านั่นเองนะคะ ที่จะมาในงวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกห้า ซึ่งเป็นแนวทางที่ว่าพรายกระซิบมานะคะ ถ้าเดาไม่ผิดก็อาจจะมาล่างก็เป็นไปได้นะคะ งวดนี้พี่ครอบครัวตัวกลมนะคะ ให้มานะคะ เด่นล่างสองกับห้านะคะ สถิติงวดที่แล้วให้ห้ากับแปดล่าง ตัวเจาะมีห้าศูนย์ด้วยนะคะ อ่างวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกห้านะคะ ล่างสองกับห้า ตัวเจาะคือสองห้า สองเก้า แล้วก็สองหก บนให้ห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าหนึ่งนะคะ ใบนี้เป็นของพี่เหนือเมฆนีออน งวดที่แล้วเข้าห้าศูนย์หกเก้าบนล่างเลย งวดต่อมานะคะ พี่เขาก็ให้เก้าชุดเหมือนเดิมนะคะ เป็นพิกัดบนและล่าง ให้เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสอง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง นั่นเอง ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะ แนวทางของพี่เหนือเมฆนีออนนะคะ ถ้าชอบก็นำไปพิจารณากันดูได้เลยนะคะ ใบนี้เป็นสามตัวล่าง ไม่ใช่สามตัวบน อ่า สามตัวล่างให้รูดหนึ่งสามนะคะ ท้ายคือหนึ่งสาม เน้นนะคะ ห้าหนึ่งสาม หกหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสาม และก็เก้าหนึ่งสาม สำหรับสามตัวท้าย อ่า หมุนสองครั้งนะคะ เลขท้ายสามตัวล่างนะจ๊ะ ส่วนสองตัวพี่เขาบอกว่าให้เน้นรูดหน้าสองกับสามนั่นก็คือ สองเจ็ด สองเก้า แล้วก็สามเจ็ด สามเก้า นั่นเอง ตัวเลขก็มีความคล้ายๆกันในแต่ละที่มานะคะ ก็จะมีติดสองเก้า สามเก้านะคะ ก็ถ้าชอบก็ไปหาลอตเตอรี่กันไว้นะคะ สักใบสองใบ ใบนี้นะคะ งวดที่แล้วให้เจ็ดกับห้านะคะ ให้ดูที่เลขหน้าทศนิยมแล้วก็หลังทศนิยม ก็จะเป็นตัวเด่นคือเจ็ดกับหกนั่นเองนะคะ หวยของพี่ประเสริฐจันทพันธ์นะคะ งวดที่แล้วเข้า เก้าหก เต็มๆเลยนะคะ เลขออกวันอาทิตย์เด้อครับนะคะ ก็ให้มาเหมือนเดิมนะคะ เก้าสาม แปดสี่ เจ็ดสาม ห้าสอง สี่ห้า และ สองเก้า ตัวเลขก็มีความคล้ายกันตรงที่ สองเก้า เจ็ดสาม แล้วก็ เก้าสาม นะคะ ที่จะมีเห็นให้ ที่จะมีให้เห็น หลายๆที่เลยนะคะ ก็จะเป็น สองเก้า เก้าสาม แล้วก็ เจ็ดสาม แต่ เจ็ดสาม ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมี เก้าสาม และ สองเก้า มากกว่า ตัวอื่นๆเลย แนวทางของพี่ประเสริฐนะคะ ไม่ทราบว่าจะเป็นพิกัดบนหรือพิกัดล่างนะคะ ก็ ลองซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะคะ ใบสุดท้ายเป็นของคุณยูกิคุงครับผม งวดก่อนได้ เจ็ดศูนย์สาม ตรงๆ งวดนี้ชอบ เก้าหกหกเก้า ก็ได้รางวัลไปคือ หกเก้า นะคะ แกบอกว่างวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า งวดนี้ชอบ สามสี่ สี่เจ็ด แล้วก็ สามเจ็ด งวดที่แล้วให้ไว้เพื่อนๆบอกมโนเก่ง เราถูกคนเดียวสบายไปนะคะ แกบอกว่าให้แนวทางเพื่อนๆไปไม่มีใครชอบเลยนะคะ มีแกถูกอยู่คนเดียว งวดนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันอีกครั้ง จะชอบหรือไม่ชอบก็นำไปพิจารณากันดูนะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า เราก็จะรู้ผลนะคะว่าแนวทางของท่านใดบ้างที่จะเข้าวินกันต่อไปนะคะ แนวทางทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ใบเฟิร์นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ในค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ